เอาล่ะครับ ขอกล่าวสวัสดีนะครับ แล้ววันนี้มาอยู่กับผม KARUMA XD นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาฟาร์มของม่วงกันนะครับ เพราะเราเวล ห้าสิบสี่ แล้วนะครับ จริงๆฟาร์มได้ตั้งแต่เวล ห้าสิบ นะครับ แต่ปล่องม่วงผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยดองไว้ แล้วก็ค่อยมาฟาร์มตอนเวล ห้าสิบสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนฟาร์มนะครับ เราจะไปอัปเดตพลังกันก่อนนะครับ พลังผมก็จบวันนี้ก็จบที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ส่วนเลเวลก็จบที่เลเวล ห้าสิบสี่ นะครับ โอเคนะครับ ส่วนอันดับนะครับ อันดับเราก็อยู่ที่อันดับ สิบแปด นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวละครผ่านด่านนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ แบบของเก่งสุดในทีมเราก็เป็นทางด้านฟูบุกินะครับ อยู่ที่อันดับ ห้าสิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนกิลนะครับ กิลเราก็อยู่ที่กิลอันดับสองนะครับ ถ้ากิลว่างนะครับ ขอเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งมาในกลุ่มแชทนะครับ ว่าขอเข้านะครับ เราจะรับเลยนะครับ เรามาดูกันที่ทีมของผมกันดีกว่านะครับ ทีมของผมนะครับ ก็จะใช้เป็นทางด้านทางด้านฟูบุกินะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นโซนิกนะครับ สองตัวแบกนะครับ ใช้คอเป็นคอของซอมบี้แมนนะครับ นี่นะครับ เอาละครับ เรามาดูวิธีการจัดทีมกันดีกว่านะครับ วิธีการจัดทีมนะครับ ผมจะเอาฟูบุกิกับโซนิกเอาไว้ด้านหน้านะครับ โซนิกตัวนึงตรงนี้ก็สลับได้นะครับ แต่ผมจะเอาด้วงไว้สะท้อนนะครับ ส่วนแถวหลังนะครับ ผมจะเอาดาร์กชายกับซอมบี้แมนไว้ข้างหลังนะครับ เพราะว่าเอาไว้รับตีนโซนิกนะครับ โซนิก ulti มาใช่ไหมครับ ปึ้ง ซอมบี้แมนเรามีตายเกิดนะครับ มันทำให้โซนิกเสียเวลานะครับ โอเคนะครับ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับสำหรับการซื้อพลังงานรายวันของเรานะครับ เราจะกดถึง เก้าสิบสอง ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะหยุดนะครับ แล้วก็ปล่องม่วงนะครับ ผมจะซื้อ สอง รอบนะครับ ต่อวัน ส่วนตัวดำนะครับ เราจะต้องหาเพชรมากดอีกสอง สองใบนะครับ ซื้อให้หมด นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ขาดเพชรอีกราวๆวันนึงนะครับ ขาดราวๆสามร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาแล้วก็มาซื้อให้หมดกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่มีการให้ซื้อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพาไปฟาร์มของม่วงกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาละครับหลังจากที่เราใส่ของม่วงเสร็จแล้วนะครับ ที่เราได้มาสองชิ้นนะที่เราไปฟาร์มกันมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูอันดับพลังกันนะครับ แต่ว่าเรามาดูของม่วงในตัวผมก่อนดีกว่า ฟูบุกิมีสามชิ้นนะครับ โซนิกก็ใส่สามชิ้นนะครับ ซอมบี้แมนก็มีสามชิ้นนะครับ ของม่วง ดักชายมีหนึ่งชิ้นนะครับ ด้วงอันนี้ยังใส่ของฟ้าอยู่นะครับ หน้ากากหวานใส่ให้สองชิ้นนะครับ โอเค เรามาดูอันดับพลังกันดีกว่านะครับ ว่าเราได้ของม่วงมาเนี่ย พลังเราจะขึ้นอันดับไปได้ไหม โอ้ย อันดับผมขึ้นมาเป็นอันดับสิบห้านะครับ หลังจากเมื่อกี้เราอยู่ที่อันดับสิบแปดนะ ที่ได้เห็นมา ที่จำได้นะ เราอยู่ที่อันดับสิบแปด แต่ว่าตอนนี้เรามาอันดับสิบห้าแล้วนะ ของม่วงเป็นชิ้นที่แบบทำให้พลังเราเด้งนะครับ แนะนำให้ไปฟาร์มกันด้วยนะครับผม โอเค แต่ก็คงไม่เกลือแบบผมหรอก ไปฟาร์มมาตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้โห สรุปได้สองชิ้นเหลือจะลวก เอาละครับ ก่อนที่จะลาคลิปนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปตีคนกันสักคลิป สักคนก่อนดีกว่านะครับ นี่คนดีคนเดิม กระสอบทรายประจำช่องผมนะครับ คนนี้ เดี๋ยวเขาเป็นเบอร์หนึ่ง เอ้ย เบอร์หนึ่งในการเป็นกระสอบทรายนะครับ ลูกเตะวายุมานะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเค เปิดอยู่ อุ้ย สตันโดนฟูบุกิผมด้วย แต่โซนิกผมได้ออกอย่างนี้ก็สวยดิ ฝังสีเงาไปนะครับ โอเค เกวินเขาสตันมา เตะมา ฝังสีเงาจากโซนิกฝั่งเขามา ที่หน้ากากหวานผมนะครับ หงายท้องไปนะครับ จรวดอันรอย ปัง ไม่เข้านะครับ เรียบร้อยไม่เข้าเลยเพื่อน สาวบ้านแค้นจากซอมบี้แมนไปที่เกวินใจเกเร ไม่เข้าเลยนะครับ ถึกใช้ได้โล่ของไอ้นี่นะโซนิกนะ หน้ากากหวานเขาต่อยมาที่ดักใช้ผมนะครับ โอ้ยแรงอยู่นะนี่ ดวงก็ติดสตาร์ทอีก โอ้โห ทีมซีซีใช้ได้ แต่เกวินเขาไวอ่ะ ผมสู้ยากดีเงี้ย โอ้ยแต่ว่าทัตสึมากิ เอ้ย ฟูบุกิผมไม่ติด จังหวะนี้ฝังสีเงาจากฝั่งผมไป หน้ากากหวานหงายท้องนะครับ โอเคสวย ฟูบุกิ พายุคลั่งได้ออกสักทีนะ ทำไว้แสบเหลือเกิน อือหือ ไม่ตายเลย แข่งกันจัด โซนิกมานะครับ ที่ซอมบี้แมนผม นี่นะครับ เราจะใช้แบบ เรามีซอมบี้แมนไว้รับตีนไง เราก็คงแพ้ยากอยู่นะ แต่เขามีเกวินสตันมาสิ ตีธรรมดามาที่ฟูบุกิผม เกวินได้ใจเกเรอีกแล้ว อย่าโดนฟูบุกินะ อุ้ย ทำไมผมไม่ติดสตันเลยอะ อ้าว แปลกๆนะ ผมไม่ติดสตันแบบนี้ สวยดิ ฝังคืนไปนะครับ หงายท้องไปเกวิน ฟูบุกิบอกพายุคลั่ง ขอคลั่งหน่อย อุ้ย โซนิกเกือบตายนะครับ เหลือครึ่งหลอดแล้วนะตอนนี้ ฝังสีเงาจากโซนิกเข้ามาที่ดักชายผม ติดไม่ย่อท้อรอดไปนะครับ ดักชายผมบอกขอคืนหน่อย จรวดอันลอย ทำอะไรไว้ โอเค ตีไม่เข้าเลยนะครับ ด้วงตีธรรมดาไปนะครับ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมายิงธรรมดาไปนะครับ ติดกระดูกหักไปนะครับ โซนิกบอกฝังสี่เงา เอาไปกินซะ ปั้ง หงายท้องนะครับ โอเค นี่นะครับกระสอบทรายประจำช่องเรานะครับ นี่ <laughs> ขอโทษพี่กี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตตีนะพี่ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดกับแชทโลกอีกสักคนดีกว่านะครับ นี่เลย นี่เลย เจอใครเราซัดหมดอยู่แล้วด้วย เหมือนเขาจะไม่มีโซนิกนะคนนี้ มาเล่นช้าเหรอหรือยังไง ฝังสีเงาไปที่โบลอสนอนหงายท้องไป อุ้ย เขาใช้คอราชาทะเลลึกด้วย มีซอมบี้แมนแต่ไม่ใช้คอซอมบี้แมน เกือบตาย เราดูเขาสะท้อนผมนะ สะท้อนแรงมากอ่ะเอ้ย แต่แบบนี้ อุ้ยถ้าเมื่อกี้ผมตาย โอเค คอนี่ก็น่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย คอเนี่ย ราชาทะเลลึกอะ น่ากลัวนะคอตัวนี้ สะท้อนแรงจัดๆอะถ้าเล่นกับดวงนะ โอ้โห สะท้อนบันเทิงนะครับ เอาละครับ ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับ และยังไม่ได้กดติดตามและกดไลค์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ